ชาวราศีพิจิกทุกท่านในช่วงของเดือนมิถุนายนก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ เรามาตรวจดูดวงชะตาของท่านว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้ ซึ่งในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่เรียกว่า ในช่วงนี้ในเรื่องของดวงชะตาของแต่ละราศีนั้นก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีการเกิดขึ้นได้ บางคนนั้นก็มีโชคมีลาภบางคนนั้นก็อับโชคอับลาภก็ขึ้นอยู่กับดวงและวาสนาของแต่ละท่านนั้น สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนี้ถือว่าดวงของท่านยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการทำมาหากินก็จะมีความโดดเด่น และยังมีความสดใสอยู่เกี่ยวกับในช่วงนี้ดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจร โยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นดวงของท่านเกิดการแข็งแกร่งและมีความมั่นคงเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานนั้นงานของท่านจะมีความราบรื่นและจะมีคนให้กำลังใจมีคนให้การสนับสนุนท่าน ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรในช่วงของเดือนมิถุนายนตอนปลายปลายเดือนนี้จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาท่าน ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่านยังไม่ค่อยดีเท่าไรหยิบจับอะไรทำอะไรในช่วงก่อนนั้นก็ติดขัด อยู่เสมอการทำงานร่วมกับใครก็ไม่มีความสำเร็จบางครั้งก็โดนเอารัดเอาเปรียบ โดนเขารังเกียจเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในช่วงก่อนนั้นแต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีพิจิกจะมีความรุ่งเรืองหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง บางคนนั้นจะมีโชคมีลาภได้ร่ำได้รวยโดยที่เรียกว่ากระทันหันหรือว่าไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวก็เป็นไปได้เนื่องด้วยในช่วงนี้ ชาวราศีพิจิกนั้นจะมีดวงดาวต่างๆนั้นเอื้ออำนวยและมีการหนุนให้ดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนั้นได้รับโชคได้รับลาภในช่วงของเดือนนี้ ในเรื่องของดวงชะตาราศีของชาวราศีพิจิกนั้นก็ถือว่าในช่วงนี้ฟ้าดินได้เปิดเจ้าที่เจ้าทาง ได้นำพาให้ดวงชะตาของท่านนั้นมีโชคมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆท่านทำอะไรในช่วงนี้ท่านรีบตัดสินใจทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องของการทำมาหากินก็ต้องยกให้กับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ ไม่ว่าท่านจะประกอบกิจการอะไรจะเป็นการค้าขายหรือจะไปลงทุนอะไร ก็จะมีผลดีจะมีผลกำไรเกิดขึ้นมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำทำอะไรก็จะไม่สูญเปล่าท่านจะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยอีกด้วย ในช่วงของเดือนมิถุนาตอนปลายๆนี้ชาวราศีพิจิกนับว่าดวงของท่านนั้นมาแรง ให้ท่านรีบทำได้เลยทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการลงทุนไม่ว่าจะลงทุนในด้านของการค้าขายหรือท่านจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ จะดำเนินไปได้ด้วยดีจะมีโชคมีลาภอีกด้วย ถ้าหากว่าท่านลงทุนเกี่ยวกับเกษตรกรก็จะมีการ ลงทุนไปก่อนและตอนหลังๆก็จะได้กำไรเกิดขึ้นในช่วงของเดือนมิถุนายนตอนปลายๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะมีคนให้กำลังใจมีคนให้การสนับสนุนท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าท่านจะออกไปทำงานนอกพื้นที่หรือว่าออกไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนก็แล้วแต่ท่านจะมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆท่านจะพบปะสังสรรค์กับผู้คนอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าการงาน ของชาวราศีพิจิกนั้นจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่าน เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างชาวราศีพิจิกนั้นก็จะมีเงินมีทองแต่ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้อาจจะต้องจ่าย ค่ารถค่าบ้านค่าเช่าหรืออาจจะมีการจ่ายค่าอื่นๆอีกในช่วงนี้ของในครอบครัวอาจจะมีการชำรุดผุพังหรือว่ามีการต้องซ่อมใหม่อันนี้ ถือว่าชาวราศีพิจิกในช่วงของปลายเดือนจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง บางสิ่งบางอย่างนั้น <coughs> อาจจะมีการเปลี่ยนสิ่งของที่ท่านต้อง ใช้มานานหรือว่าใช้มาเป็นเวลาหลายปีอันนี้จะมีการเปลี่ยนอาทิเช่น หม้อหุงข้าวหรือว่าพัดลมโทรทัศน์หรือว่าตู้เย็นอาจจะมีการซ่อมแซมหรือมีการเปลี่ยน อันนี้จะทำให้ท่านนั้นมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่ารายรับของท่านนั้นก็มีอยู่เรื่อยๆถือว่าในเรื่องของการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อนท่านจะมีรายจ่ายก็จริงแต่ท่านจะมีรายรับเข้ามาหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆเรียกว่าการเงินการทองท่านไม่เดือดร้อนท่านอยากได้อะไรในช่วงของเดือนนี้ท่านก็จะมีความสำเร็จท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ บางคนอยากได้บ้านอยากได้รถป้ายแดงก็สามารถซื้อหาได้ ในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน หลายช่องทางท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำ แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังในช่วงนี้ในเรื่องของการคบคนท่านคบใครในช่วงนี้ท่านระวังไว้ เพราะท่านรู้แต่เพียงหน้าไม่รู้ใจจะทำอะไรก็เราไม่รู้เขา บางทีเขาก็ไม่จริงจังอะไรกับเราก็ให้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าเขามาขอยืมเงินทอง อันนี้ก็ให้ท่านบ่ายเบนไปก่อนบอกเขาว่ายังไม่มีจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราให้เขาไปแล้วเราไปคืนไปขอคืนหรือว่าไปขอทวง ในตอนหลังอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ การที่เราจะไปช่วยเหลือหรือว่าไปช่วยใครในตอนนี้ก็ให้ท่านระวังไว้การช่วยเขานั้นถ้าหากว่าเขาลอดปากเหยี่ยวปากกาหรือว่าเขาไปถึงฝั่งแล้วเขาอาจจะไม่สนใจเราเราก็อาจจะผิดหวังในตัวเขาหรืออาจจะ ไม่พูดกับเราอีกก็ได้ในช่วงนี้ท่านระวังไว้การทำอะไร หรือว่าการทำบุญคุณคนในช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราช่วยเขาได้แต่เขาไม่ช่วยเราเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้การช่วยเหลือใครในช่วงนี้แต่ในเรื่องของการงานงานสังคมหรือว่างานช่วยเหลืออันนี้ก็ถือว่าพอทำได้ ในเรื่องของการงานไม่ว่างานส่วนตัวหรืองานส่วนรวมอันนี้เราก็เคยทำมาแล้วทำมาตลอดในช่วงต่อไปนี้ถือว่าจะมีงานช่วยเหลือหรือว่ามีงานสังคมท่านก็สามารถทำได้แต่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไร ในเรื่องของการทำมาหากินส่วนตัวของท่านก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในช่วงของเดือนมิถุนาติดต่อกับเดือนกรกฎาในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะมาแรงทำอะไรหยิบจับอะไร ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายในช่วงของเดือนกรกฎา ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินนั้นจะหาง่ายอย่างมากๆหยิบจับอะไรชาวราศีพิจิกก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านว่างงานท่านก็จะได้งานจะมีข่าวดีมาหาท่านท่านจะได้งานทำที่ดีท่านเคยสมัครงานอะไร กับใครเขาไว้ที่ไหนท่านก็จะได้ทำในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงาน จะดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้ว <coughs> ในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นรู้สึกว่าจะติดขัดอยู่บ้าง เกี่ยวกับในเรื่องของการงานบางทีบางครั้งนั้นเราทำงานโดยที่เรียกว่าเต็มเนื้อเต็มตัวแต่ผลลัพธ์นั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ต่อจากนี้ไปเราทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนให้เกียรติและมีคนให้กำลังใจเราเงินทองก็หาง่ายในช่วงนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของโชคลาภกันบ้างดวงชะตาราศีของท่านที่เกิด อยู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการ มีโชคมีลาภนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ท่านหยิบจับอะไรทำอะไรในช่วงนี้ย่อมจะเป็นผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้นในเรื่องของการมีโชคมีลาภก็ถือว่าดี ท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ ในเรื่องของโชคลาภให้ท่านลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูได้ แต่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไรเราก็เสี่ยงเอาแต่พอเหมาะพอหอมปากหอมคอพอสนุกสนาน แต่ถ้าหากว่าอยากจะร่ำรวยจริงๆนั้นให้ท่านทำงาน ท่านยิ่งขยันทำงานทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัย ในช่วงนี้ท่านระวังการเจ็บป่วยอาจจะเป็นที่มาของการติดเชื้อท่านอาจจะไปได้รับเชื้อมาจากที่อื่นอาจจะทำให้ท่านนั้นปวดหัวตัวร้อนหรือว่าอาจจะเป็นไข้ลมหมอนนอนเสื่อได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้สำหรับท่านที่สูงอายุอีกเช่นเดียวกันโรคเก่าๆโรคประจำตัวอาทิเช่นความดันไขมันเบาหวาน หรือปวดแข้งปวดขาอันนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีนี่คือสำหรับท่านที่สูงอายุ ในช่วงของเดือนนี้ให้ท่านระวังไว้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในเรื่องของอุบัติเหตุก็มีบ้าง เล็กๆน้อยๆท่านจะไปเหนือไปใต้ขอให้ท่านระวังถ้าหากท่านใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้ให้ท่านระวังไว้เป็นอย่างสูงจะเป็นการดีบางทีบางครั้งนั้นอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าเราไม่รู้เนื้อรู้ตัว ก็เป็นไปได้อาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่า กระทันหันเพราะฉะนั้นการไปเหนือไปใต้ไปทางไหนถ้าหากว่าเราใช้รถใช้ถนนหรือว่าเราจะไปทางเหนือทางใต้ให้เราระวังไว้จะเป็นการดีก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงของท่านในวันนี้ท่านฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี